นะขอเวลาวันหนึ่งสิบห้านาทีไม่ขอเยอะ ขอแค่สิบห้านาทีถวายพระพุทธเจ้า ไม่ใช่มาถวายหลวงพ่อหรอกหลวงพ่อเอาเวลาของพวกเรามาไม่ได้ เราปฏิบัติบูชาพุทธเจ้าวันหนึ่งสักสิบห้านาทีเป็นอย่างน้อยนี่วงเล็บไว้นะเป็นอย่างน้อย จะเป็นจะตายก็ขอให้ได้ปฏิบัติอย่างน้อยวันละสิบห้านาทีแล้วต่อไปมันจะเพิ่มนะ พอเราปฏิบัติแล้วเรามีความสุขขึ้นเนี่ยต่อไปมันจะขยันภาวนาวันหนึ่งได้หลายชั่วโมงอัตโนมัติเลย จะสนใจชอบภาวนามันเพิ่มขึ้นเอง เริ่มต้นอย่าเอาเยอะเอาเยอะแล้วต่อไปจะยิ่งขี้เกียจยิ่งกลัวไม่อยากปฏิบัติ เริ่มต้นเอาวันหนึ่งสิบห้านาทียี่สิบนาทีอะไรอย่างนี้แหละ ทำกรรมฐานแล้วคอยรู้ทันจิตที่ไหลไป จะได้สติ ได้สมาธิแล้วก็เริ่มเดินปัญญาไปเห็นรูปเห็นนามมันแยกออกไปแล้วมันทำงานนะ ถ้าปัญญาแจ่มแจ้งขึ้นมาในขั้นต้น ก็จะเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่เรา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เรา รูปธรรมนามธรรมไม่ใช่เราไม่มีเราในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย มีแต่ของที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เป็นตัวเราจะเห็นอย่างนี้เห็นด้วยใจ ถ้าเห็นด้วยใจอย่างนี้เราก็ล้างความเห็นผิดในเบื้องต้นได้แล้วล่ะว่ามีตัวตนถาวรอย่างพวกเราจะรู้สึกว่าเรามีตัวตนถาวร ตัวตนของเราถาวรนะเราตอนนี้กับเราตอนเด็กๆก็คนเดิม เพียงแต่หน้าตาไม่เหมือนเดิมแต่ว่ามีเราคนเดิมอยู่เนี่ยลักษณะของคนซึ่งยังเป็นปุถุชนอยู่ ถ้าภาวนาไปจนเห็นเลยมีแต่รูปธรรมเกิดดับมีแต่นามธรรมเกิดดับวันหนึ่งปัญญามันแจ้งไม่มีเราสักที่หนึ่งเลยมีแต่ของที่เกิดแล้วดับไป ไม่มีอะไรเป็นตัวตนถาวรเลยไม่เป็นพระโสดาบันนะ ถัดจากนั้นก็ดูความจริงของรูปนามต่อไปอีกก็จะเห็นความจริงที่ลึกซึ้ง ว่าจริงๆแล้วรูปนี้ก็คือตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยไม่ใช่มีทุกข์กับสุข แล้วจะเห็นนามธรรมทั้งหลาย ตามความเป็นจริงก็คือมีแต่ทุกข์ทุกข์มากกับทุกข์น้อยไม่มีสุข คำว่าสุขนั้นเป็นแค่ความรู้สึกสัมผัสเท่านั้นเอง อย่างวันหนึ่งเราเคยถูกเฆี่ยนร้อยครั้งนะวันนี้เขาเฆี่ยนห้าสิบครั้งทั้งๆที่ถูกเฆี่ยนห้าสิบครั้งก็รู้สึกมีความสุขแล้ว นะ แต่คนไม่เคยถูกเฆี่ยนเลยวันนี้ถูกเฆี่ยนห้าครั้งโอ้ยทุกข์ยิ่งกว่าไอ้คนที่เคยถูกเฆี่ยนร้อยครั้งแล้วลดลงเหลือห้าสิบอีกนะ เนี่ยสุขทุกข์มันสัมผัสในใจนะมันเรียกสัมผัส นะเป็นความรู้สึกที่จิตมันหลอนขึ้นมา เอาเข้าจริงทั้งหมดนะเป็นของที่ไม่ทนทานอยู่ได้ชั่วคราวแล้วก็หายไปทั้งสิ้นเลยบังคับไม่ได้เหมือนเหมือนกันนะ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูของจริงนะ วันใดที่แจ่มแจ้งขึ้นมาแล้ว จิตจะปล่อยวางความยึดถือ ปล่อยกายก่อน มันจะปล่อยกายก่อนนะเพราะมันดูง่ายที่สุด กายเนี่ยมันจะเห็นได้ง่ายว่าไม่ใช่เรา เห็นจิตยากว่าไม่ใช่เรา ยากกว่า งั้นอย่างเห็นกายไม่ใช่เราเนี่ยยังไม่ได้เป็นโสดาแต่เห็นจิตไม่ใช่เราแล้วถึงจะเป็นพระโสดานะ ต่อมาก็เห็นกายนี่คือตัวทุกข์ปล่อยวางกายได้นี่คือภูมิธรรมของพระอนาคา สุดท้ายจะเห็นว่าจิตนี้คือตัวทุกข์ปล่อยวางจิตได้นี่คือภูมิธรรมพระอรหันต์นะ งั้นไปสิ้นสุดกันที่จิตนี่เอง ในขั้นโสดาเป็นโสดาขึ้นมาได้พ้นจากความเป็นปุถุชนได้ ก็เพราะเห็นว่าจิตนี้ไม่ใช่เรา ในขั้นสุดท้ายจะบรรลุพระอรหันต์ได้ข้ามวัฏฏะได้ ก็เพราะว่าเห็นจิตนี่คือตัวทุกข์นะ เนี่ยถ้าเห็นเป็นลำดับไปนะแต่ทั้งหมดนี้มันมาจากจุดเริ่มต้น ขอวันละสิบห้านาทีเท่านี้แหละ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของพวกเราเองไม่ใช่เพื่อใครคนอื่นเลย พอให้ได้ไหมขอบิณฑบาตเนี่ยให้ได้ไหมสิบห้านาที ไม่ให้ก็ไม่ว่านะ ไม่ให้ก็ไม่ว่าหรอก ถ้าให้ก็ตั้งใจนะ สิบห้านาทีทำไมจะทำไม่ได้วันหนึ่งเล่นอินเทอร์เน็ตมากกว่านี้อีก ใครเล่นเน็ตเกินวันละสิบห้านาทียกมือสิ หลวงพ่อว่าพระด้วยนะ พระ พระยุคนี้ก็ชอบเล่นนะ เนี่ยถวายพุทธเจ้านะ ให้ฝึกของเราไป แล้ววันหนึ่งโอ้เราจะมีชีวิตที่มีความสุข เราเห็นความจริงของรูปนามแล้วปล่อยวางรูปปล่อยวางนามได้ มีความสุขอันมหาศาลเลย เวลาแก่ไอ้ตัวทุกข์มันแก่ เวลาเจ็บไอ้ตัวทุกข์มันเจ็บเวลาจะตายไอ้ตัวทุกข์มันตายสมน้ำหน้ามันนะ มันไม่มีคำว่าพลัดพรากจากสิ่งที่รัก มันไม่มีคำว่าประสบกับสิ่งที่ไม่รัก เพราะมันไม่มีรักมันไม่มีชัง นะมันก็เลยไม่มีสิ่งที่รักสิ่งที่ไม่รัก นะ เนี่ยฝึกจิตฝึกใจนะใจจะเข้าถึงความสุข อันสมบูรณ์เต็มเปี่ยม งั้นศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนา ของพวกมองโลกแง่ร้ายสิ่งที่เราได้มาในขั้นสุดท้ายนั้นคือบรมสุขที่แท้จริงเลย ไม่มีอะไรสุขเท่าพระนิพพาน สุขในโลกนี้เป็นของชั่วคราวเป็นสุขที่อิงอาศัยคนอื่นอิงอาศัยสิ่งอื่นตลอดเวลา สุขของพระนิพพานไม่อิงอาศัยอะไรเลยไม่มีอะไร ครอบงำนะ ฝึกเอานะอย่าง